ลมห้าสิบปอนด์นะครับ ตอนนี้ลองได้ไม่เยอะนะครับ อยู่ในบ้าน ก็โหมดสี่ครับ โหมดที่ชอบเอ่อ รวนนะครับสองรูความไวมันไม่ถึงครับ เสียงก็ ไอ้ที่มันออกก็คือแบบที่ผมทดลองให้ฟังนะครับ เนี่ย เนี่ยลมมันไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันจะมาค้างในสายสายสายสองสายนะครับ แล้วก็เวลาไปปะทะบางทีมันออกไปรูเดียวครับ ถ้าสปริงตัวไหนตัวหนึ่งตั้งอ่อน มันจะ ไปตัวที่นั่นกว่านะครับ สองรูจะตั้งเสียงยากนะครับ ของแท้ก็เหมือนกันนะครับ ผมเคยทำแล้ว แต่คนไหนไม่เชื่อก็มีขายครับ ไม่ว่ากัน ปัญหาที่เคยเจอมาผมก็ พัฒนามาหลายปีนะครับสองรู นี่บีบสายไว้นะครับ ลมค้าง ตัวนี้ไม่ดังนะครับ เสียงดังอึกอัก ลมลมลมมันไม่บีบนะครับ นี่ แต่มาลองบ้านโป่งดูครับ บ้านโป่งโมสูตรผมดูนะครับ เนี่ยดังครับ ลมมันน้อยนะครับในสายนะนี่ บีบดู นี่ดังครับ แล้วเสียงก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมมันจะเสถียร เนี่ยไม่ดังครับ ผมก็เล่นหลายอย่างครับ มอไซค์ผมก็เล่นนะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดร้านนะครับ มอไซค์ผมซื้อมาทำแค่ของผม เอ่อสองรูก็เหมือนเราแยงพอร์ตให้มันใหญ่เกินนะครับ ซื้อมาเล่นแค่ รถตัวเองนะครับ ผมไม่ได้เปิดร้านเครื่องกลึงก็ซื้อมา ทำพวกมอไซค์ครับ แต่เจาะสองรูนี่ผมใช้คือเอ่อมิลลิ่งนะครับ เจาะ บางทีไปเจาะองศาไม่เหมือนกันเสียงก็แตกต่างกันนะครับ ผมจะมีกิ๊กใช้เครื่องมิลลิ่งเจาะเลยครับ แต่ผมไม่ได้เปิดร้านเอ่อพวกมอไซค์นะครับ เครื่องกลึงผมซื้อมาทดสอบงานของผมเอง